โย่ไฮสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเป็นใครผมชื่อ Kutcha นะครับผมโอเควันนี้ผมอยู่กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่เข้ามาร่วมแลนกันมีใครบ้างครับแนะนำตัวหน่อย
เอาน้องเทนก่อนน้องเทนก่อนน้องเทนก่อน
น้อง <laughs> น้องเทน
ชื่อเทนค่ะ เทนคาซาโดนะคะ
อ๋อชื่อเทนนะครับผม อันนี้คุณชื่ออะไรครับผม
อ๋อ
จุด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 
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบสนะ
โอเคครับผมเบสคุณเบสนะครับผมอันนี้คุณ Zero นะครับผม
มาจาก channel อะไรมาจาก channel อะไร
มาจาก channel อะไรแนะนำตัวให้หมด
มาจาก channel อะไรคุณเบล
ผมไม่มี channel
ไม่มี channel
เอ้าแล้วผมอ่ะไม่ได้อยู่กับผมอ่ะ
เอออยู่กับคุณก็ได้
อ๋อ
โอเค
โอเค
มีกันได้ด้วยนะ
ครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะครับ
อะไรแย่งอะไรไม่เอาไม่ต้องแย่ง
เอา
คือเรา
ไปแล้ว
<laughs> คือวันนี้คือเราจะไม่ได้มาสบายว่าเล่านะครับผมวันนี้มาแบบเล่นเกมมันจะให้กันแบบแยกย้ายกันเป็น10
ใช่ครับ
นาทีครับผมคือห้ามตบกันนะครับ10 นาทีปุ๊บถ้าใครหาของได้เยอะที่สุดแล้วมาแบบว่าเป็นผู้แข็งแกร่งมาไล่ตีกันนะครับผมเป็นอย่างนี้นะฮะแบบ single player อะไม่ใช่
ใช่
deathmatch อะ <laughs> เข้าใจปะ deathmatch นะฮะโอเคครับผม
ใช่ครับ
นี่เรากำหนดรัศมีหรือยังครับ
ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนั้นนะครับตรงกลางครับ
โอเคครับผมภายใน10 นาทีนะครับคือให้มาเจอกันตรงนี้นะครับผมต้องมาแบบหาแร่หาอะไรก่อนนะครับ
ใช่
ถ้าถึง10 นาทีแล้วบอกผมด้วยแล้วกัน
ใช่ครับ เอ้ยคุณเบลบอกคุณเบลต้องบอกด้วยครับ
โอเคเดี๋ยวคุณบอกเลยแล้วกันนะผม
โอเคโอเค
โอเคเฮ้ย
เดี๋ยวเทนต่อให้
โอเค
โอ้ยเทน
โอ๊ต
ที่หยาบมากเลยอะค่ะ
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวตอนนี้อะไรนะ คือข้าวผมหายไปแล้วสองกว่าๆเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้ผมจะเป็นผู้แพ้ไม่ได้ครับผม
ผมก็เป็นผู้แพ้ไม่ได้ผมต้องเป็นผู้ชนะ
ครับผมไม่ได้ถ้าผมแพ้นี่
มา
คือผมไม่มีหน้าไปสู้ใครได้ละ แคสไมค์ค้ามาขนาดนี้
<laughs> มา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 
ไม่ได้ไม่ได้
นะครับเจอกันนะครับสามตัวเต็งครับกับอีกหนึ่งคนก็คือคุณเบล
ฮะ
คุณเบลนี่รู้สึกจะไม่ค่อยได้เล่นอะไรไม่ค่อยรู้อะไรนะฮะ
ไม่ค่อยรู้อะไรเลยครับ
ใช่ครับ
แต่ผมว่าคือคนเงียบๆอ่ะน่าแบบค่อนข้างน่ากลัวนะ จริง
เอ้ยเขาไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
ๆเดี๋ยวผมสร้างป้อมไว้ก่อน เดี๋ยวอันนี้ตอนแม่ง มันแม่งจะมืดแล้วครับผมเพิ่มระดับความยากเข้าไปอีกนิดนึง
โอเค ผมก็ว่างั้นแหละ ซุ่มได้ยิงได้เออ
คือถ้าแบบว่าก่อน10 นาทีนี้ถ้าใครโดนผีตบผีอะไรนี่สามารถวิ่งไปเก็บของได้นะครับผมแต่ว่าจะตบกันเองไม่ได้นะครับภายใน10 นาทีตอนนี้
เฮ้ยใครมาทำอะไรคุณเบล
มาโดฮะ
ออกไปแมว
เอ้ย
มีด้วย
ออกไป เฮ้ย ออกไปแมว
ไอ้
มีการ
ตีเลยเหรอ
เอ้ยได้ของแล้ว
อ่ะเดี๋ยว ไฟกันก่อนแล้วเหรอ ยังไม่ถึง10 นาทีกันเลยนะ
กดกันมาที่ตัดมา
คุณ เอายังไงคุณเบล
หมดกัน โดนโดไปหมดละ
ผมหวงของผมนะ โดนโดนไปแล้วโดนโดนไปแล้ว
<laughs> โอ้ยใจร้ายกันไปก่อนแบบนี่แม่งยังไม่ถึง10 นาทีกันเลย
ไม่เขามาโดงผม
อ๋อ บอกว่าถ้าใครโดนของใครก็ตบกันได้ว่างั้นผมไม่งั้นเป็นการเสียเปรียบมันเกินไป
ใช่เอ้ย โอ้ย กูจะโดนสเกลยิงตายแล้วแหละ
เอ้ยเตรียมเดี๋ยวเตรียมโดของครับผมถ้าใครโดนสเกลเดี๋ยวผมจะได้รีบวิ่งวิ่งไปเอาเลย นะฮะ
ผมเมื่อกี้ผมเห็นอะไรไม่รู้แวบๆจะมาอีกหรือเปล่าครับคุณเบล
<laughs> เอ้ยไม่
ไม่
ครับผมคือคุณเบลตอนนี้ยังอยู่ข้างๆผมครับผม
ไม่ฮะ
คุณเบลยัง
อ๋อเอาดิเอาไม่ตีกันเหรอ
ครับผมยังไม่ตีครับผมเห็นคุณเบลตัดต้นไม้อยู่ตรงนู้นครับผม
อ๋อ ผมเจอแล้วครับซอมบี้นี่ไฟกันแบบประจำเลย
อืมครับผม เฮ้ย
ออกไป
ผมต้องหาเหล็กก่อนเราไม่ได้ไม่อย่างนั้นผมแพ้แน่เลยอ่ะ
เออผมก็หาเหล็กอยู่
ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวทำทอชก่อน
ผมว่าไปหาพวก อะไรมาทำเป็นธนูแล้วยิงทางไกลดีกว่าน่าจะสนุกกว่า
<laughs> ผมว่าคงไม่ทันนะผมภายใน10 นาทีนี้ให้หาธนูนะ มันต้องฆ่าแมงมุม
ไอ้ตกทำไมตกจะตกตกทำไมแล้ว ตกไป เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นดิขึ้นดิไม่ขึ้นวะขึ้นดิเออขึ้น
เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องรีบขุดแล้วไม่ได้ละ นะครับ ไม่อย่างนั้นผมแพ้แน่เลย
โอ้ยจะตก โอเคโอ้ยโอ้โอเค โอ้
ดูเหมือนน้องเทนเขาจะวางแผนการไกลเงียบเงียบเลย <laughs> เงียบไปเลย
น้องเทนจะไม่พูดหน่อยเหรอ
ไม่พูดได้เหรอครับวาง
ไม่
อยู่
แผนการ
พูดหน่อยเลย
ที่ลึกครับอยู่ที่ลึก
ไกล
โอเคโอเค
เออ
ค่อนข้างจะลึก
แสดงว่าเขาต้องไปไกลแน่แล้ว
เดี๋ยวผมขอ
อาหารผมยังหาไม่เจอเลยเนี่ย
ผมเจออาหารเยอะมากครับเจอมงเจอหมูเจอหมาเจอกาเจอไก่เต็มไปหมดเลย
ประมาณว่า <laughs> สามารถแย่งอาหารกันได้ครับผมสมมติว่ามีหมูอยู่อย่างเงี้ยแม่งไปไล่กันตบอย่างเงี้ยถ้าใครได้ก็ได้ไปเลยถ้าใคร ของผมยังไม่อาหารเลยผมยังหาไม่เจอเลยเนี่ย
ผมไม่เห็นใครอยู่แถวไหนวะไม่มีวะ
เซ็งมาก
แถวนี้ไม่มีใคร
เฮ้ย เหล็กเหล็กสักนิดนึงผมยังหาไม่เจอเลยเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว
ผมก็ยังไม่เจอผมก็ยังไม่เจอผมรอ
รออยู่ อาหารก็หิวข้าวจนใกล้ตายแล้วเนี่ย โอเค
โอเคโอเค
นะฮะ ตอนนี้ให้เราขุดไปหาเหล็กนะครับผม เอ้ย ของมันพังแล้ว โอเค
จ้า ผมจะฆ่าคุณ
คุณครับ พูดกันหน่อยก็ได้นะ
ตื่นกระหาย
ผมพูด
ดูดิอันนี้พวกคุณจะกระหายความชนะกันเกินไปละ
เฮ้ยไม่ผมก็พูดอยู่ผมก็พูดอยู่
เดี๋ยว อ๋อพูดอยู่
พูดอยู่
อันนี้ผมพูดแบบจนไม่เป็นอันกินกันนอนแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันจะมีคามาโดของผมเฮ้ยรู้สึกมีคนอยู่ข้างล่างไปฆ่าแม่งก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งมานะ เขาอาบน้ำอยู่ไม่ใช่
อ๋อเขาอาบน้ำอยู่
มีงี้ด้วย
ครับผม
มีอาบน้ำด้วยนะเดี๋ยวไปดู Kutcha อาบน้ำแป๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวครับกำลังหาของไม่ใช่อาบน้ำ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวทำท็อตก่อนโอ้ยยิงทางไกล
แป๊บหนึ่ง เฮ้ย นี่มันเกินไปแล้วนี่ผมยังไม่เจอเหล็กเลยอ่ะผมขุดมาขนาดนี้แล้ว
เจอเยอะเลย
เฮ้ยโอ้โหนี่หาเหล็กก่อนเลยเหรอ
ใช่ผมยังไม่เจออะไรเลยเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมต้องรีบไปตี
โอเค
เดี๋ยวต้องรีบไปสุบน้องเทนก่อนนะผมแล้วก็ไปแย่งกันแบ่งกันคนละนิด เหล็ก
ฮะ
เพราะว่าผมชอบอันนี้มากกว่าพวกสะกดรอยอะไรเงี้ย
อ๋อพวกสะกดรอยแล้วก็ไปหลอยเขาใช่ป่ะ
สะกดรอย ใช่ครับพวกแบบลอลิงสระ เอ้ยไม่ใช่สระดิออ่างแล้วก็ยอยักษ์ครับนะฮะ
เฮ้ย
อ๋อ
สะกด สะกดรอย
สะกดรอย
คุณเบลอะไร
ด้วย
ลอย
คุณเบล
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้คุณจะตายด้วย เฮ้ยคุณเบลเว้ย
เฮ้ย ผมเจอเหล็กแล้วว่าคุณตายแน่
โอ้ยโอ้
ที่สูง
เอาเลยเอาเลยชิบหายแล้วของกู
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เอาเลย
เฮ้ยคุณเบลอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาของก่อน
เฮ้ยอย่า
รับรอง
เฮ้ยของกู
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยแม่งตกมาตรงเนี้ยแถวเนี้ยอันนี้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  โอ้เก็บก่อนเก็บก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา
เก็บก่อน
โหไม่ใจเลยอะ
เฮ้ยเก็บก่อนเฮ้ย เฮ้ยเนื้อหมูโอ้ยของที่สำคัญสำหรับเรา
สังคัง
สั่งคัง
สังคังด้วย โอ้
คุณเบลอะไร
เฮ้ยใครใครใคร
อะไรจะเอาเหรอ
ใคร
เดี๋ยว
ไม่แย่งที่ผมทำไมเนี่ย
ไม่ได้แย่ง คุณอย่ามายุ่งกับผม
อย่า
คุณอย่ามายุ่งกับผม อย่าแม้แต่จะคิด
เออ
ยุ่งกับผมเลยอย่าคิด เฮ้ยคุณเบลมันสร้างป้อมเลยเว้ย
สร้างป้อม
เอาเว้ย
มีการสร้างป้อมสร้างหอคอยอย่างเงี้ย
ป้อมแล้วป้อมแล้วเดี๋ยวผมเอาน้อง creeper ไปบึ้มคุณ
นั่นแหละครับผมเดี๋ยวผมจะล่อ creeper ไป
เฮ้ยในที่สุดเราก็เจอเหมืองโอ้โหเหล็ก
โอ้โห
ไปดูเหล็กก่อน
อยู่ไหนครับผมจะรีบตามไปเลยอยู่
เอ้ยยัง
เอา
ไม่มีเหล็ก <laughs> มันเป็นมุกครับมันเป็นมุก
อ๋อมันเป็นมุกโอ้เปล่าประกาศตรงหน้านี้มันยังเป็นมุกอยู่เดี๋ยว
แล้ว ใช่ เดี๋ยว มันอุ้ยเจอถ่านก็โดก่อนเดี๋ยวผมจะแบบ คุณแม่กินนาทีแล้วครับ
เหลืออีก6 นาทีฮะ
6 นาทีเหลือเฟือ
เหลือเฟือเลย
ไม่ใช่เดเหลืออีกสาม
ฮะสามเฮ้ย
เฮ้ย
ผมว่า ทดเวลากันหน่อยไหม
ถึงเวลาบาดเจ็บถึงเวลาบาดเจ็บผมหน่อย
มีการ มีการทดเวลาบาดเจ็บ
ถึงเวลาผมหน่อย ฐานนี้ยังไม่ได้สร้างเลยนะตัดเป็นมัดพาร์ทดีไหม
ฮะ ตัดเป็น part เหรอครับบ้าหรือเปล่าครับผม ตัดเป็น part part ละสอง
โอเค
part ละ2.5 นาทีหรือไงครับ
<laughs> จะมาตามมาทำไมล่ะไอ้ซอมบี้
เออ
ตายก็เพราะมึงเนี่ยแหละ ขอเหล็กก่อนดูเหล็กก่อนมีเหล็กป่ะแถวนี้ รู้สึกไม่น่ามี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเริ่มเสียวเตาผมมากเลยเดี๋ยวพวกคุณแห่กันลงมาขโมย
อุ้ยโอ้โหเดี๋ยวมีเพชรเจอเพชรเปล่า
ฮะมีเหรอ
ไม่มียังไม่มี
ตกใจเลย
<laughs> ตกใจอ่ะ
จะไปดูแล้ว
ยัง
ถ้าเจอเพชรนี่
ถ้าเกิดมีนี่ผมชนะเลยนะจริงๆ
ไม่ครับผม
<laughs>
คือคุณจะโดนพวกเราสูบก่อน
อ๋อ
คุณจะโดน
ไม่มีทางครับไม่มีทาง
เดี๋ยว
เดี๋ยวหาก่อนโอ้แม่งคุณเบลแม่งโดของผมไปว่ะ เบลโดของผมไปอ่ะ
มีโดของไหม เดี๋ยว
เฮ้ยอย่า
ผมว่า
กันดิ
คือคนเงียบๆอย่างน้องเทนนี่ผมว่าถ้าทางน่ากลัวครับผมแสดงว่าต้องไปหาอะไรแบบ
ใช่ใช่
professional แล้วเดี๋ยวอุ้ยของมันพังอีก
ผมว่าเขาน่าจะหาอะไรแบบเจ๋งๆหรือว่าอะไรที่แบบ
ใช่ครับผม
เทนชอบขุดจุดจุดจุด
เทนอะไรนะ
ชอบขุดจุดจุดจุด
ขุดทองเหรอ
จุดจุดจุด ขุดทุย เดี๋ยวขุดดอง
กำ เฮ้ยตรงนี้แหละมันน่าจะเป็นของเราเฮ้ยมีทามีไม้ผมขอสอยคุณเบลก่อนเลยแล้วกัน คุณเบลผมเอาคุณก่อนเลยนะ
เดี๋ยว
อะไรนะ
ผมขอสอยคุณก่อนเลย
มีการสอยกันก่อนเวลาด้วยครับ
สอยเขาเรียกสอย
ตอนนี้เหลือกี่นาทีครับผม
เหลืออีกนาทีเดียวฮะ
หมดไปละ
นาทีเดียวนาทีสุดท้ายมาบวกเลย
นาทีเดียว ผมว่ายังอย่าพึ่งดีกว่ามั้ง
เฮ้ยคุณเบลไม่สู้กับใครอยู่สี่ตัว
ทดเวลาบาดเจ็บกันหน่อยเดี๋ยวอันนี้มีโต๊ะคราฟใครนี่คุณรู้ไหมว่าคุณขุดทะลุเหมืองผมเนี่ย
โอเค เฮ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไงเว้ยเอาแล้วไงเว้ยเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ
เซ็งเลย
เดี๋ยวผมขอตุนดาบไปสักเยอะๆหน่อยดาบไปสัก2 เล่มอะไรอย่างเงี้ย
หมดเวลาแล้วนะ
ฮะหมดเวลา
หมดเลย
หมดเวลาแล้ว
ทดเวลาบาดเจ็บหน่อยดีกว่าครับ
ใช่ใช่ผมว่างั้นแหละ
เอาสักอีกประมาณ5 นาทีครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ <laughs> ผมยังไม่ได้ของเลยเดี๋ยว ผมขอเข้าไปในป่าก่อน
ลงไปลงน้ำไอเราก็เสียวนึกว่ามันจะลงตรงโอ้ยคุณเบลเอาละเว้ย คุณเบลสู้สู้เบลสู้สู้ไปละ ตรงนี้ริวจะไม่ยุ่ง
ซอมบี้เต็มเลย
<laughs> ริวจะไม่ยุ่ง
ริวจะไม่ยุ่งริวจะไม่ยุ่ง
มีริวจะไม่ยุ่ง
ริวจะไม่ยุ่ง โอเค
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปหาเหล็กกันก่อนดีกว่า
นั่นแหละนะฮะ อาหารผมว่าอาหารก็สำคัญนะ
ใช่อาหารที่ผมได้มาแล้วผมไม่กลัวอะไรแล้ว
โอเค
ตอนนี้ผมไม่กลัวอะไรแล้วนะผมจะบวกก็บวกได้นะจริงๆ เอ้ยจะบวกได้จะพูดว่าบวกได้ก็ไม่เชิงดีรู้สึกว่าจะแบบพร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ
อ๋อพร้อมแต่ผมยังไม่พร้อมเลยแป๊บนึง
ใช่
ผมพร้อมแล้วนะ
พร้อมนี่แบบ
ฮะ
นี
เฮ้ย่เฮ้ยโอ้โห
พวกกับผมก่อนป้าป้อมคุณกับป้อมผมก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเหอะเข้ามาป้อมผมได้เลย
ได้ซอมบี้เยอะเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีการตั้งป้อมก่อนเหรออ่ะเรียบร้อย
เออ
อ้าวคุณเทน
เออ
คุณเทนตายแล้วอ่ะ
เดี๋ยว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 
เฮ้ยของอยู่แถวไหนวะเฮ้ย
ของ
เผลอแป๊บเดียวเองอะเคลตันมาไงอะ
ของกันแถวไหนครับผม
เฮ้ยของอยู่แถวไหนวะไปดูก่อน
นั่นแหละ จะไปหาของก่อน
เอ้ยอยากดูอะอยากเห็นสเกลไปดูหน่อย ไม่ไอชิดจริงๆครับ
<laughs> คุณอยากเห็นสเกลหรือว่าคุณอยากเห็นของครับผม
อยากเห็นสเกลครับ
<laughs>
โอ้โหดร้าย
ไปดูสเกลหน่อยเอ้ยเทนพาพี่ไปดูสเกลหน่อยรู้สึกว่าสเก
โอ้โห
ลหน้าตาดีป่ะผมอยากเห็นวะ
อ๋อ
เฮ้ยเริ่มเห็นแบ็คลิสต์ตรงไกลๆแล้วเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แบ็คลิสต์
หนู หนูคือหนูกำลังต้มอยู่ ยังไม่ท้ายังไม่ท้าหนู
เอ้ย ยังอ่ะ
พอดีเลยกำลังหิวจะตายปุ๊บแถบหิวเต็มเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ผมเห็นสเกล
ผมไปนี่ก่อน
อ้อ
เบล
โดนสเกลยิงอือหือ
เฮ้ย อย่าให้คุณเบลรู้ตัวว่าเรามา
เฮ้ย
เดี๋ยวผมทำกำแพงก่อนเอาไหม
เฮ้ย ผมเห็นแล้ว
เออ
<laughs> ไปซ่อนอะไรในทราย
โอ้
ได้ของคืนหมดแล้วครับ
อ้าว
เฮ้ย กำไม่เราก็กะว่าจะไปโด
ไอ้ยะเฉย
เดี๋ยวปิดก่อน ปิดไม่ให้รู้ว่าเรามาอยู่ตรงนี้ เรามาอยู่จุดนี้ เราปิดไว้นะครับ
ๆโอเค ตอนนี้ผม
ปิดไว้
เหลือกี่นาทีครับผมหลังจากที่
เหลืออีก7 นาที
นะ7 นาที
เอาละ เฮ้ยเอาละเว้ย7 นาทีก็7 นาทีวะ
7 นาทีเหรอ
อย่า
ได้ครับผม
มาเป้าหมายเฮ้ยใครเสื้อเทาๆ
เฮ้ยแบ็คลิสต์ไปไหนเฮ้ยแบ็คลิสต์ไปทางนู้น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครับคุณอย่าพึ่งดิ ผมกำลัง
เฮ้ยแม่งมาเว้ย แม่งมาเว้ยแม่งมาเว้ย
<laughs> ไปขุดทอง
เจอวะ เฮ้ยแบ็คลิสต์ไม่ไปทางนั้น เดี๋ยวขอกินนะกินนมก่อน แบ็คลิสต์เขาคงไม่ว่าอะไรหรอกมั้งเขาคงไม่ทำอะไรเราหรอก
อืม ว่าครับผม
เขาอาจจะมาดีเขาอาจจะ
ส่งด้วยตีแล้วส่ง
เป็นคนดีก็ได้เดี๋ยวดูก่อ่น
ใช
ดูก่อนเราต้องดูเชิงก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย7 นาทีนะครับ7 นาทีอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เหลือ 6แล้ว
ผม รอบวกแล้วจริงๆ
ผมรอให้คนมาบุกเนี่ยออกไม่ได้แล้วนะซอมบี้แม่งดัก
ครับแอปเปิลทองแป๊บ
<laughs> จำได้ที่ไหนเรา
กว่าจะคราฟได้แต่ละลูกนี่แม่งลำบากเหลือเกิน
อันนี้คุณขู่ผมอยู่หรือเปล่า
<laughs> กดดันศัตรูกดดันศัตรู
โอ้
เดี๋ยวเอาโคปาหน้าเลยผมเจอ
<laughs> เด้อ
เดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวคุณเจอผมแน่นอน
เฮ้ยคุณได้เหล็กยังอ่ะ
ฮะแน่นอนนะผม
โอ้ยไม่ได้เหล็กแล้วเว้ย
อืม
เอาแล้วไง เฮ้ยเอาแล้วไงไม่ได้เหล็กแล้วอ่ะ
ได้เหล็กแล้ว
เฮ้ยผมต้องได้เหล็กมั้งดิ เฮ้ยผมต้องได้เหล็กมั้งไม่เอาไม่ยอม
สงสัยจะเดินกลับไม่ได้แล้วเทนมาไกลจัด
เออ
เอาแม่งพี่แอคพัง เดี๋ยวผมต้องขุดก่อนวะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพวกคุณเจอผมแน่
เฮ้ยเขาใส่กอเหล็กเปล่าวะ เฮ้ยเขาใส่กอเหล็กเปล่าวะเฮ้ยลืมคิดเลยยังแม่งใส่กอเหล็กเปล่าชิบหายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวคุณ <laughs> เจอผมแน่
เฮ้ยชิบหายแล้วโอ้แม่ง ไม่มีการเป็นพันธมิตรด้วยนะอุ้ยอุ้ยเจอเพชรเปล่าวะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพชรเลยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่เพชร
เนี่ยขี้โม้ผมอีกละ
กรวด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 
<laughs> กวดกวดกับเพชรมันต่างกันเยอะนะครับผม
เออใช่ ใช่ครับ
<laughs>
อุ้ยแม่งเอ้ยเอาแล้วไงตายแล้ว
เฮ้ยอะไรฟ้าฟ้า
ไอ้ฟ้า
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าฟ้าอ๋อเจอคือเขาเจอลาปิสครับผม
เฮ้ยอะไรลาพิษ อะไรปะ
ฟ้าป่าแม่น้ำ
เออ
แม่ทุย
แม่นะ
ทุย
โอ้คุณเบลแม่งเอางี้เลยเหรอคุณงี้เลยเหรอผมก็ตกใจเราก็นึกว่าเจอลาพิษ
นะ นี่ทุย มันคือมันต่างจากแม่น้ำยังไงครับผมลาปิสก็ไม่ทำอะไรไม่ได้
เออ เออใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอคนชื่อ อยู่ ชื่ออะไรไม่รู้รู้สึกว่าจะอยู่บนหัวผมนี่เองอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย คุณเจอผมแน่
เจอผมแน่อุ้ยแม่งเอาแล้วไงแม่งไม่เจอเหล็กเลยอ่ะไม่เจอสักก้อนอ่ะแม้แต่ก้อนเดียวก็ไม่เจออ่ะ
ไม่เจอเหรอเดี๋ยวคุณโดนผมแบบ อะไรครบชุดอะครบรถเลยทีนี้
โอ้แม่งเอ้ยตายแน
<laughs> ต้องขู่
่
เทนว่าเทนเดินมาไกลมากเลยนะเนี่ย
ก่อน เหลือ
เฮ้ยเห็นเดินไปไกลแล้วจะกลับยังไงอ่ะนั่นอ่ะ
กลับได้ครับ <laughs>
เหลือเหลือเหลือกันอีกกี่นาทีครับผม
เหลือ
เดี๋ยวนะ
3 นาที
ผมพร้อม
เฮ้ยไม่ทันเผาแน่ผมบอกไว้ก่อนเลยคือไม่ทันเผาไม่ทันเผาเผาเหล็กถึงได้เหล็กมาไงไม่ทันเผาแน่
ผมพร้อมจะบวกอะ ทำไมครับผม
เฮ้ยแต่ก็ ไม้ก็ไม่มีโอ้โห่ตายแล้ว
ไม ก็ไม่มี
ไอเราก็ลงมาลึกเลย ถึงอันนี้แล้ว
อ๋อผมเห็นชื่อคุณแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่
อยู่ตรงไหนอะ
แล้ว แล้วเจอกันนะผมจุ๊บจุ๊บแล้วเจอกันนะผม
เฮ้ยเอาแล้วไงผมว่าผมแพ้ในงานนี้แน่เลย มัวแต่เล่นนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอเหมืองเปล่าวะ
เอาแล้วไง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยไม่มีเหล็กเลยเหรอแม่งทีเล่นปกติแม่งเจออุ้ยเจอทอง
อุ้ย
เอาไปทำอะไรกูบอกก่อนเอาไปทำอะไร
ก็ว่านั่นแหละผมแล้วผมจะตกใจทำมะเขือแล้วผม
กูจะไปทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเขาบอกเขาว่ากันว่าเจอทองแล้วมันมักจะเจอเพชรครับ
อ๋อเจอทองก็เจอเพชร
เพชรมันจะอยู่ข้างๆใช่ครับ
ไม่ครับผมอันนั้นผมว่าทฤษฎีนั้นเป็นไปไม่ได้ทฤษฎี
ทฤษฎีนั้นเป็นไปไม่ได้กะแล้ว
<laughs> เป็นไปไม่ได้
โอเคเอาเป็นว่าทฤษฎีเมื่อกี้นะครับถือว่าผมไม่ได้พูดละกันนะ เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> คุณ ตอนนี้คุณอยู่ตรงไหนกันบ้างครับผม
เฮ้ยแบ็คลิสต์มันอยู่ตรงนู้นเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณโดนผม เออ
ผมจำเป็นต้องกลัวคุณบอกว่าเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวผมไปก่อนวะไม่ได้ละ
โห ท้องฟ้างี้มืด
เฮ้ยเอาแล้วเว้ยถึงตรงนี้แล้วเฮ้ยรู้สึก เฮ้ย
อะไรครับผม
เปล่าครับ
เฮ้ยผมได้ยินเสียงคนขุดมาใกล้ๆผมตีนะผมตีนะ
นั่งเรือกลับดีกว่า
โอเค เฮ้ยคือใครอยู่บนหัวผม Zero คุณไม่ต้องเลยนะ ผมเห็นคุณนะ <laughs> Zero คุณไม่ต้องเลยนะ
มึงเจอลาวาตัวนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวปล่อยไปแป๊บ
เฮ้ยใครมาวะ
เฮ้ยแม่งไปทางไหนก็ไม่มีแต่คนเจอยังไม่ลึกลับเลยวะ
ใครตัดไม้เหรอ
เฮ้ย
จะหมดเวลาหรือยังจ๊ะจะหมด
เดี๋ยวก่อนผม
เฮ้ย
เจอคนตัดไม้อะ
เฮ้ยโอ้ยจะหมดเวลาแล้วเว้ยเอาแล้วไงคุณไปหมดเวลายัง
เหลืออีก1 นาที
โอ้โหไม่ทันชิบหาย
เฮ้ย ปลอกูจำทางออกไม่ได้ครับผม
อ้าวกำ
กูจำทางออกไม่ได้ เดี๋ยวทางออกผมอยู่ไหนอะ
เอา
อดตายอยู่ในถ้ำอ่ะ
ตายอดตายอดตาย
โอ้อะโด
อัดโด
เดี๋ยว
อัดโดอัดโด
เย็ดโด
ตายตายตาย ได้แน่ได้แน่ไอ้วังได้แน่ได้แน่ไอ้วัง
โอ้ย อะไรคุณจะทำอะไรผม
อดตายแล้วไอ้อดตายแล้ว
คุณเหลือ
เฮ้ยหมดเวลานะ
ฮะ
เฮ้ยหมดแล้วเหรอ อยากจะทดเวลานะแต่ไม่ต้องทดดีกว่า เอาไงดีไปบวกกันเลยนะ คุณเบล
ครับผม
บวกเลยนะ
ผมรออยู่ในป้อมเลย
โอเค เดี๋ยวผมเ
คุณอยู่ไหนครับผม
จอทองแล้ว โอ้โหโอ้โห
ไม่อยากจะพูด
โอ้โห
อะไร ผมมองไม่เห็นนะ
เดี๋ยวเจอ
เฮ้ย ใครมาวะ
<laughs>
บวกเลยบวกเลยบวกเลย
ไป
เดี๋ยว แม่ง ไม่มีสมุนพร้อม ไม่กล้าไปเลย
อย่า มีลูกน้องมีลูกน้อง
เออ ไม่มีสมุนลายล้อมเลย
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วเฮ้ยขอทดเวลาอีก5 นาทีดิ
<laughs> มีการทดเวลา เดี๋ยว คุณ Zero คุณอยู่ไหนผมเดี๋ยวผมจะเล่นคุณก่อนเลยผมจะเล่น
เฮ้ย
คุณอยู่ไหน
กูชิบหายแล้วกูโดนแน่เลยว่ะ
คือผมไม่กล้าไปสู้คุณเบลเลยเพราะว่าแม่งมีลูกเนาะแล้วผมไปปุ๊บแม่ง เดี๋ยวไปหาธนูมาแป๊บไปหาธนูไปหา รอ เดี๋ยวรอตรงนั้นแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปหาธนูมาก่อน
มีไปหาธนูเลยนะ
เดี๋ยวเจอผมเอาผมมั่งผมขอตาผมมั่งนะ
มีบอกให้
นะ
เจ๊ รอเอาเว้ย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 
เดี๋ยว
เอาเว้ยเอาเว้ยโดนแน่ตอนนี้ละ Kutcha Kutcha
คุณอยู่ไหนครับ
คัดชา
ผมยังไม่เห็นคุณเลย
คัดชาโดนแน่
เฮ้ยโอ้โห น้องเทน น้องเทนครับ น้องเทนหยุดเนียน หยุดเนียนเดี๋ยวนี้เลยครับน้องเทน น้อง
เฮ้ยเอาแล้วไง
เตรียมตัวตายยังครับแหม
เฮ้ยเอาไงดีวะ
มาให้ผมฆ่าซะดีๆ เดี๋ยว
ฆ่าจะโดนฆ่าแล้วตู ชิบหายแล้ว
ผมคิวน้องเทน
โอ้โห
เอา
ใครกันวะ
เทนตายแล้วเหรอ
เยี่ยม
เฮ้ย
เทนตายแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่าอยู่ใกล้ๆด้วยอะโหกำลังจะเข้าไปข้างล่างลงไปจิกของ
เรียบร้อยเลย โอ้ยโอ้โหได้มาเยอะแยะเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ โอ้
ซึ่งไม่มี
ทิ้งไว้ให้ด้วย
ผมนะครับผมบอกว่าผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับผมมีแต่ตัวหัวใจที่ผมจะไปสู้กับคุณ Kutcha นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะฆ่า
อ่ะ มาเลยครับผม
อย่าลืมว่าเทนเกิดใหม่
ได้หรือเปล่า
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ครับผมเดี๋ยวกลับมาที่เดิม
ทิ้ง
ทิ้งไว้ให้ละ
กลับมาก็โดนอีก
ไม่โดนครับผมไม่โดนไม่โดนจริงๆจริงๆคือผมเป็น
ท่านจะเป็น bandit ที่ดี
ใช่ครับผมจะเป็น bandit ที่ดีครับผมคือผมจะไม่ฆ่าคือผมจะไม่ฆ่าเด็กและสตรีมีครรภ์
เอาละ เอาละ โอ้โห
มีคันเหรอ
น่ามาก
ครับผม
โอ้แม่งมีลูกน้องด้วย
เดี๋ยวเทนพาของไปฝาก
อย่ามาไม่ได้
เร็วเร็วเร็วหน่อยครับผมคือตอนนี้คือผมรออยู่ละ
เฮ้ยแม่งฉลาดว่ะ ชิบหายแล้วนี่กูมีนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้องทำอะไรอะพี่น้องทำอะไร
คุณ Zero คุณโดนผมแน่
เอ้ยเอาไปแล้วแล้ว
เฮ้ยคุณโดนผมแน่ คุณโดนผมแน่อ้อเรียบร้อย โอ้ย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 เนื้อเนื้อเนื้อ
โอ้ยตายแล้ว
โอ้ยผมขอเนื้อกับดาบเลยแล้วกัน โอเค
โอ้ยไม่เอา
ผม
โอ้ย Kutcha มันเก่งว่ะ
จะเหลือให้คุณแค่นี้แล้วกัน แต่ตอนนี้ผมกำลัง
โอ้ยมีโดเฮ้ย
คือผมกำลังเครียดกับ
คุณไปออกศึกเลยคุณไปออกศึกแล้ว
ไปเอาของคืน อะไรคุณจะแก้แค้นผมเหรอ
ว้า โอ้ my god
คุณเบลคุณเบลคุณเบล
มันต่างชั้นกันนะผม
อ่าฮะ
มาลุม
เหมือน
ไปลุมไป Kutcha กันดีกว่า
อะไรครับจะเอา โอเคแล้วขอเอาแล้วตะกี้ไปแท็บของน้องเทนมาเหรอครับ
ไม่รู้ครับผมเจอโอ้ย
อ๋อตะกี้ของน้องเทนนะครับคุณผมอุตส่าห์ทิ้งให้น้องเทน
อะไร
ฆาตกรรมกันต่อหน้าต่อตา
ไม่รู้ ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ครับผมเดินมาแบบงงๆนะฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ต้องห่วงครับ ตอนนี้เทนกำลังลาก monster แล้วก็ไปหาผู้พี่คนใดคนหนึ่ง
มีการลาก monster มาด้วย อุ้ยอุ้ย
พักพวกเยอะ
creeper creeper
นี่
โอ้ย
เฮ้ยผมไปบูแม่งด้วย
เฮ้ยเออ จะตายแล้ว
โอ้โห
อุ้ยไม่น่าออกป้อมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เฮ้ยคุณเบลออกมาแล้วคุณเบลออกมาแล้วเดี๋ยวผมไปตีคุณมาแล้ว
เอ้ยครับครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวโดน
ครับโอ้ย
เรียบร้อยโอ้ย
ชิบหายแล้ว
เรียบ
เฮ้ย
ตาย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 
เอ้ยครับ
เอา เรียบร้อย อะไรครับโอ้ยโอ้ย
ออกไปออกไป
โอ้ยโอ้ย
โอ้แบ็คลิสแม่งโหดว่ะเฮ้ย
โอ้ โห
ลุมนะลุม
อ๋อลุมเลยลุมเลย
แจ่ม เฮ้ยเฮ้ยคุณอย่าทำแบบ
ลุม
เดี๋ยวรู้เลย
นี้ดิครับ นี่บอก single player ไง
ไม่สิงแล้ว
นี่บอก deathmatch
ไม่สิง
หาพวก
ไง deathmatch
แล้ว
แล้วตอนเนี้ย
อัน
Enderman โจมตี
คืออันนี้มัน
หาพวกแล้วตอนเนี้ย
ทีม deathmatch โอ้ยอ้อ โอ้ เดี๋ยว คือผมได้ดาบมาเยอะแล้วครับผมคือผมกะว่าผมจะให้ดาบพวกคุณมั่งอะ เอาดาบไป
โอ้โหแม่งนี่สมบัติสงสารสมเพชมาด้วย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวตะกี้ผมทิ้งดาบเหล็กไปเลยนั่นน่ะ โธ่ ผมได้คืนอย่างเนี้ย
โอ้โหคุณเบลแม่งลงจากพีชีพลงมาเลยเนี่ย
อ่าเลย
ใช่
พีชีพลงมาโดยเฉพาะเลย
คุณครับผมอ่ะคือผมสงสารคุณมากเลยคุณเอาดาบเหล็กไปแต่คุณห้ามตีผมนะ แล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันเอ้ยนั่นไงตบตบตบเอาจับกันแล้ว
เอาแล้วดาบผมอ่ะ
ฮะ ดาบคุณเหรออะ
โอ้ยแม่ง
เฮ้ยเจอโคด้วยโดแป๊บ
เฮ้ยคุณ คุณอย่าคิดไม่ซื่อเดี๋ยว <laughs> อย่าสิครับคุณ
เอ้ยผมกาดได้ผม
อ๋อ
กาดหลังให้เดี๋ยวซอมบี้
จะเป็นการหลังไง
กัดหลังแล้วมา
จะลอยมาตัวเฮ้ยเฮ้ยอย่า นี่พวกคุณจะเข้ามาโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ย โอ้ยโอ้ย อะไรครับอะไร
เอาก็ผมช่วยคุณนะเนี่ย
อ๋อโอเคขอโทษ
ผมก็ช่วยคุณนะเนี่ย
โอเคเดี๋ยวผมให้เนื้อเป็นการตอบแทน
โอ้ยใจดีด้วยน้องข่าวโอ้หัวใจดวงสองหัวสองดวงก็ที่คุณเบลมาต่อยหลังผมตายเลยเนี่ย
เดี๋ยว
อย่านะคุณเบลนะ เบลอย่านะแล้วแบบแมปนี่พังแล้ว creeper ระเบิดตุ้มตามตุ้มตาม
โอเค
โอเคไปไปไป อ้าว
เออ
เป็นไรครับ
โดดจากที่สูงตายครับ
เป็นไรเนี่ยครับ
โอเค
พอดีหลงอีกแล้วหลงไปอีกไบโอนึงอีกแล้ว หาทางกลับ
เดี๋ยว
โอ้ย
อ้าวเดี๋ยว
อย่าดิ
มีคนออกอีกเกมครับผม
โอ้ย โอ้ยตายแล้วอุ้ยเออ
พี่เบส
อ้าว คุณเบลออกจากเกมไปแล้วครับ
โอ้ย
เด้งเหรอ
คุณเบลเขาไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้ครับผม แหม่
คุณเบลไปไหนคุณเบลไปไหน อ๋อเงียบไปแล้ว
หนูได้ยินเสียง creeper ระเบิดอะ
ผมก็ได้ยิน
คือมันมาระเบิดข้างๆผมนี่แหละ ไม่มีอะไร
อีค่อนข้างใกล้อยู่ใกล้อยู่
ใกล้อยู่เหรอ
อ้าวแล้วจะขึ้นยังไงล่ะเนี่ยเอา
เดี๋ยวพวกคุณอยู่ไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวผมกำลังไป
โหไม่ใจเลยอ่ะ
โอ้ยเอาเป็นว่าคลิปนี้แพ้แล้วผมยอมเลย
คือ <laughs> ยอมเลย
แอร์ครับ
ไม่ไหว
นั่นไง คุณเบลก็มาแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวอุ้ยมีแอปเปิลอยู่ผมไม่สนเดี๋ยวเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นนะ
เธอสนใจแอปเปิลบ้างไหมเอาแอปเปิลไปกิน
<laughs>
<laughs> วางยา
มีการให้ซินโดเรลล่ากินได้ไหมสโนไวท์
แอปเปิลไปกินจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> มันมาจมพิษไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องเป็นแอปเปิลทองเลยครับ
อ๋อเหรอโอ้นี่โอ้โหคอสูงเนี่ยต้องกินแอปเปิลทอง
ใช่ เดี๋ยวผมไม่ด่าไม้คุณผมไม่ด่า
โอ้ยตาย
โอ๊ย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 อยากจะตายแล้วโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ อะไร โอ๊ยจะบวก
เฮ้ยผมเป็นมิตรผมเป็นมิตร
เหรอ โอ๊ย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 อย่าโอ๊ยจะตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จงระเบิดซะ creeper
เออมาโอเค
บึ้ม
โอเคจบพอเลิก
พอพอพอ
โอเคโอเค
สรุปว่า สรุปว่าผมชนะใช่ป่ะ
ชนะครับ
ใช่ครับ
โอเค
สรุปแล้วนะครับถึงจะแพ้ชนะยังไงเราก็เล่นเกมด้วยกันนะฮะ
นะครับผม โอเคนะครับ
ก็สนุกนะฮะคลิปนี้
ก็สนุก
ใช่
ใช้ได้เลยตายบ่อยด้วย
มากครับผมโอเคครับ คือใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกด
เหมือนตอนหลัง
sub ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ใช่